สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนด้วยนะครับผมวันนี้ผมจะมารีวิวตัวละคร Silver Rayleigh นะครับผมก็จะเป็นตัวละครที่จะเข้าเซิร์ฟของ Epic เป็นตัวต่อไปนะครับก็คือพฤหัสนี้นะครับผมทุกคนตัวละครนี้จะเข้าเนาะเพราะฉะนั้นวันนี้ผมเลยจะพาทุกคนมาดูข้อมูล skill แล้วก็การเลือกอาวุธมาใส่สำหรับเรย์ลี่แบบคร่าวๆครับผมจะยกตัวอย่างเป็น 2 สายสำหรับ Silver Rayleigh นะครับผมก็คือ 1 สายปล่อย skill รอบแรกและก็เอาตัวเองเข้าไปแลกเพราะว่าตอนที่มันเลื่อนลดกว่า5ต่ำกว่า 50%อ่ะมันจะมีสถานะสุ่ม 75% ที่จะทำให้ฝั่งตรงข้ามกลายเป็นหินนะครับแล้วก็ step ที่ 2 ก็คือสายที่ 2 คือสายยืน support อยู่ข้างหลังครับคอยตีลดพลังป้องกันตีฮิวเลือดแล้วก็ปล่อย skill ลดแบบทำให้ฝั่งตรงข้ามรับความเสียหายเพิ่มเติมนะครับผมก็เป็นรายละเอียดคร่าวๆสำหรับ 2 สาย 2 อาชีพสำหรับอาวุธ 2 สายเนาะแล้วแต่ว่าใครจะตัดสินใจเล่นสายไหนแล้วก็ต้องขอบอกก่อนว่าทางเซิร์ฟเวียดนาม ตอน skill มันจะเข้าเซิร์ฟอังกฤษอาจจะไม่เป็นแบบนี้ 100% ครับแต่จะเป็นข้อมูลคร่าวๆให้ทุกคนได้รับชมนะครับผมยังไงก็เดี๋ยวรอวันพฤหัสนี้ตัวของ Silver Rayleigh เข้านะครับเราไปรับชมเซิร์ฟของ Epic พร้อมกันนะครับผมเพราะว่าสาเหตุที่ทำก่อนที่มันจะเข้าเพราะว่าทุกคนจะได้ตัดสินใจเลือกอาวุธนะครับผมเพราะว่าก่อนที่ตัวละครจะเข้าอ่ะมันจะเป็นอีเวนท์ที่เราเลือกอาวุธได้เพราะว่าถ้าตัวละครเข้าแล้วอ่ะเราจะเลือกอาวุธไม่ได้มันจะล่าช้านั่นเองนะครับทุกคนก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะพาดู skill ก่อนเลยนะครับผมก่อนสิ่งอื่นใดเราต้องมาดู skill ของ Silver Rayleigh ครับเฮ้ยแป๊บหนึ่งครับทุกคนเพิ่มเติมให้ Silver Rayleigh นี้จะเป็นตัวละครที่อยู่ในสายพิเศษนะครับผมเป็นธาตุความมืดหรือที่เรียกกันหัวกะโหลกสีม่วงนี้นะครับทุกคนนี่เป็นอาชีพ support นั่นเองรูปสมอเรือนะครับผมอยู่ในหมวดพวกแครอทพวกตัวของชอปเปอร์อย่างนี้นะครับผมใครที่อยากแลกชุดมันไว้ก็แลกของ support ไว้นะครับชุดก็แนะนำให้ใส่เป็นจริงๆใส่ 6 ดาวก็ได้นะครับแต่ว่าใครอยากเล่น speed ก็ต้องเป็นชุดระดับสูงสุดเพราะว่าระดับสูงสุดมันบวก speed มาอีก 20 20 นั้นก็มีผลกับทีมมากนะครับผมเพราะว่าการที่มันได้ปล่อย skill ก่อนก็จะดีนั่นเอง ก็เป็นข้อมูลคร่าวๆครับส่วนหินก็ต้องใส่หิน speed นะครับแต่ว่านี้ผมไม่ได้อัพเนาะก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าเซิร์ฟเวียดนามผมทรัพยากรมันน้อยมากนะครับทุกคนผมไม่ได้เล่นเลยก็เอาเป็นว่าเราจะเล่นเซิร์ฟหลักแค่ Epic สำหรับผมนะใครที่อยากลองมาเล่นเวียดนามก็มาลองเล่นได้นะครับแต่หินผมแนะนำเป็นหิน speed ครับพยายามให้มันได้ตีก่อนหรือได้ปล่อย skill ก่อนนั่นเองด้วย skill ของมันนั้นจะเป็นยังไงมารับชมกันครับก็สำหรับ skill 1นะครับทุกคน Silver Rayleigh จะปล่อย damage นะครับผม 150% สุ่มโดนตัวละคร 4 ตัว จะทำให้อ่อนแอลง 3 รอบนะครับสถานะอ่อนแอนี้คือฝั่งตรงข้ามที่โดนจะรับ damage แรงขึ้น 50% นะครับและก็สถานะของ Silver Rayleigh นี้จะไม่สามารถทับซ้อนได้นะครับผมจะไม่เหมือนกับตัวของซาโบนะก็คือจะได้แค่ stack เดียวนะครับผมและก็มันยังจะสุ่มตัวละคร 1 ตัวที่จะเพิ่ม mana ให้ 100 ก็คือเต็มหลอดนะครับถ้าเอามันไปตัวเดียวอ่ะมันก็จะปล่อย skill แล้วก็จะ refresh เต็มแต่ว่าจะปล่อย skill ซ้ำในรอบนั้นไม่ได้เราต้องรอรอบถัดไปนะครับจะไม่เหมือนกับทาฟาก้ารอที่สามารถปล่อย skill รัวๆได้ในรอบเดียวเนาะอันนี้ก็ถือว่าถ้าใส่ skill แบบมาถึงถ้าเราใส่ปล่อย skill รอบแรกครับปล่อย skill ไปแล้ว ก็เพิ่ม mana ให้เพื่อนอีกตัวหนึ่งครับผมใส่ปล่อย skill รอบแรกให้ 1 ตัว สามารถปล่อยได้ถึง 2 ตัวนะครับทีมเราก็อันนี้คือสาย step ที่เอา Silver Rayleigh ไปปล่อย skill แล้วก็เอายืนเป็นตำแหน่งแรกนะครับ เดี๋ยวผมจะพาพูดถึงเรื่องอาวุธอีกทีหนึ่งนะครับ skill 2ครับเป็น skill ติดตัวครับทุกคนเพิ่มเลือด 30% speed 60 แล้วก็ 20%ลดความเสียหายนะครับ ส่วน skill 3ครับการโจมตีปกติของ Silver Rayleigh จะโจมตีโดนตัวละครแถวหลังเป็น damage 90%แล้วก็จะลดพลังป้องกัน 20%นะครับผมคงอยู่ 3 รอบแล้วก็จะ heal ตัวละครทีมเรา 2 ตัวเป็นค่า Max HP 15%นะครับผมก็ถือว่าดีนะ อันนี้ก็คืออีกสายหนึ่งที่เราจะเอาไปยืนหลบไว้ข้างหลัง คอยปล่อย skill เหมือนกัน แต่ว่าจะใส่เป็นพวกแหวนหรือว่า item อื่นให้มันนะครับผมเน้นยืนนานๆ ตี heal เลือดตีลดพลังป้องกัน แล้วก็มีปล่อย skill นะครับผมอันนี้ก็อีก step หนึ่งครับสำหรับ skill สุดท้ายครับเมื่อเลือดของ Silver Rayleigh ครับลดต่ำกว่า 50%มันจะมีโอกาส 75%นะครับผมที่จะทำให้ฝั่งตรงข้ามนั้นกลายเป็นหินนะครับ skill นี้ใช้งานได้แค่ครั้งเดียว อันนี้ก็คือ step ของ skill แรกที่เล่นปล่อย skill ไปแบบปล่อย skill รอบแรกนะครับก็เอายืนเป็นตำแหน่งแรกเพื่อที่จะดึง skill นี้มันออกมานะครับผมสำหรับ skill คร่าวๆมันจะเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูเรื่อง item นะครับ ถ้าดูของเซิร์ฟเวียดนามแป๊บหนึ่งผมขอเปิด ถ้าดู item ฝั่งเซิร์ฟเวียดนามนี่ ทุกคนก็อาจจะงงกับสถานะงั้น เรื่องอาวุธผมขอตัดไปที่เซิร์ฟของ Epic เลยนะครับ ทุกคนจะได้เห็นเป็นแบบเวอร์ชันที่เป็นภาษาอังกฤษหรือภาษาไทยเลยเนาะผมขอตัดไปเซิร์ฟของ Epic เลยนะครับ ก็โอเคครับทุกคนสำหรับอาวุธเรามาดูของเซิร์ฟ Epic นะครับผมเพราะว่าตอนนี้มันมีอาวุธที่มีร้านค้าพิเศษนะครับผมที่ให้เราเล่นกิจกรรม เราสามารถเลือกที่จะแลกได้นะครับเฮ้ยมือไปโดน นี่ก็คือเป็นร้าน Holiday นะครับผมมี 104 ชิ้นพอดีนี่หว่าก็นี่เราสามารถที่จะ refresh หา item เหล่านี้ได้ แล้วเรามาดูว่าชิ้นไหนที่จะเหมาะกับ Silver Rayleigh นะครับผมก็อย่างที่ผมแจ้งมันจะมี 2 step ที่จะให้เราเลือกเล่นนะครับผม step ที่ 1 คือเอา Silver Rayleigh ไปยืนตำแหน่งแรกปล่อย skill เลยครับผมเพื่อที่จะให้แบบฝั่งตรงข้ามโดน damage แรงขึ้น แล้วก็ refresh ให้ทีมเรา 1 ตัว แถมถ้าเลือดมันต่ำกว่า 50 มีโอกาสแช่แข็งด้วยนะครับผมอาวุธที่ตอบโจทย์ครับจะเป็นปล่อย skill รอบแรกเป็นคาถานี้ก็ได้นะครับผมดาบของบุ๊กเนาะปล่อย skill รอบแรกได้นะครับผมหรือว่าใครที่มีแบบ skill ตรงสายอะไรก็ใส่ตรงสายก็ได้แต่ผมไม่ค่อยอยากแนะนำเท่าไหร่ ตรงสายมันจะมีประโยชน์กับพวกตัวของในอนาคต พวกที่เป็นพวกตายเหี่ยวหรืออะไรเหล่านั้นนะครับผมก็คือไหนวะไหนวะนี่ตรงสายก็มันใช้ได้แค่สายพิเศษนะครับใครมีก็ใส่ได้นะ แต่ถ้าไม่มีก็ชิ้นนี้น่าจะมีกันทุกคนนะครับผมใส่ให้เรลี่ไปเลย ให้มันปล่อย skill ในรอบแรกนะครับอันนี้ก็คือแบบเอาไปปล่อย skill ใส่ให้ชิ้นนี้แต่ละครตัวอื่นเราก็มีโอกาสเพิ่ม mana นะครับผมก็ถ้าสมมุติเราใส่ให้กับผมใส่ให้กับซาโบไปด้วย ไอชิ้นนี้ซาโบชิ้นหนึ่งและก็อีกชิ้นหนึ่งผมใส่ให้กับตัวของเรลี่นะครับเรลี่ปล่อย skill เอาค่า mana ไปเพิ่มให้กับไอซาโบของผมนะครับก็จะเป็น mana มันก็จะเป็น2หลอดก็คือหลอดปกติสีส้มมันก็จะเพิ่มเป็นสีแดงก็คือจะ skill แรงขึ้นไปอีกนะครับทุกคนทำให้ซาโบนั้นแบบพ่นแรงมากๆแถมติด skill buff เพิ่มความเสียหายของซิลเวอร์เรลี่แถมนับ stack ตอนซิลเวอร์เรลี่ปล่อย skill ไปอีกนะครับก็จะแรงมากๆนั่นเองก็เลยเป็น step ทางเลือกที่ 1 คือยืนตำแหน่งแรกต้องใส่ item เป็นปล่อย skill รอบแรกด้วยนะครับเพื่อที่จะปล่อย skill ทำให้ฝั่งนู้นรับ damage แรงขึ้นนะครับผมก็คือทีมเราตีแรงขึ้นนั่นเองและก็แบบพอเลือดมันลดปุ๊บจะมีโอกาส 75% ที่จะสุ่มให้กลายเป็นหินนะครับผมก็คือ step ยืนตำแหน่งที่ 1 แล้วก็ step เอาไปยืนหลบไว้ข้างหลังครับต้องใส่เป็นแหวน blue นี้ เพื่อที่จะเน้นตีเร็วเน้นเปิดก่อนครับเพราะว่าการโจมตีปกติของเรเลี่ยจะลดพลังป้องกันนะครับผมแล้วก็มีฮิวเลือด ยิ่งถ้าเราทำให้มันยืนนานๆนั้นนะครับผมก็จะตีลดพลังป้องกันแล้วก็ฮิวเลือดไปด้วยแถมปล่อย skill ก็แบบจะสามารถที่จะทำการแบบให้เราตีแรงได้แต่มันจะไม่ได้เน้นเกมเร็วหรือแบบเปิดใส่ทันทีครับสุ่มหลังก็มีโอกาสที่จะเลือดลดแล้วก็สุ่มแช่แข็งเหมือนกันนะครับผมก็เลยมี2 step นะครับแต่ถ้าจะให้แนะนำผมแนะนำให้ใส่ปล่อย skill รอบแรกไปเลยมันจะคุ้มกว่านะครับทุกคนเอาเป็นว่าผมจะพาทุกคนไปดูในเกมละกันดีกว่าว่าตอนที่มันต่อสู้ปล่อย skill อ่ะมันจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวไปรับชมพร้อมกันเลย เอาละครับทุกคนผมจะพามาดูเดี๋ยวรอบแรกครับผมจะลองเอามาตีบอสเน้นการยืนแบบ support นานๆนะครับมันก็จะมีฮิวเลือดด้วยลดพลังป้องกันแล้วก็ refresh mana ด้วยนะครับทุกคนเดี๋ยวดูตอนมันปล่อย skill นะก็ตอนนี้ซาโบไม่มี mana นะครับผมเฮ้ยตอนนี้ซาโบเต็มนามิครึ่งหนึ่งครับซิลเวอร์เรลี่ผมปล่อยไป ปั๊บดูใครเพิ่มดูหลอดของซาโบครับผมล้นไปเลยครับผมเป็นสีแดงก็แรงขึ้นไปอีกตอนปล่อย skill นั่นเองนะครับแถมตอนตีปกติมันยังมีฮิวเลือดที่เป็น 15% HP ด้วยนะครับผมเราเล่นสายเลือดเยอะๆอย่างนี้ก็จัดว่าฮิวเยอะครับตอนเลือดลดก็สามารถที่จะทำให้ฝั่งตรงข้ามกลายเป็นหินอีก 75% ก็ถือว่าสูงมากนะครับมีโอกาสโดนทุกตัวเลยนะไม่ได้สุ่มแค่ไม่กี่ตัวนะครับผม 75% นี้แบบทุกตัวมีโอกาสโดนหมดเลยเพราะฉะนั้นแบบ Silver Rayleigh จะเข้านะครับใครที่มองหาอาวุธเทพก็แลกอาวุธที่เป็นต้านทานกลายเป็นหินได้นะครับทุกคนเพราะว่าเรลี่ก็น่าจะมีใช้ทุกคนอยู่แล้วส่วนมากผมคิดว่าน่าจะมีระดับ10ดาวมาใช้งานนะครับเพราะว่า10ดาวอ่ะ skill มันก็เป็นขั้น3แล้วนะครับ ก็สามารถที่จะแบบแช่แข็ง 75% แล้วนะครับผมก็ยิ่งถ้าเล่น2ตัวนะครับเลือดลด2ตัวก็มีโอกาสสุ่ม 75% 2ตัวไปเลยนะครับผมใครที่ไม่มีแบบ item แช่แข็งนี่ก็ item กันหินก็ผมว่าลำบากมากเลยนะเพราะฉะนั้นก็ควรจะมีสัก1ชิ้นก็ได้ครับเจอเรลี่2ตัว10ดาวเข้าไปก็เอายืนหน้านี้ก็แทบไม่ได้ขยับเลยนะครับทุกคนก็เดี๋ยวรอดูมันเข้าครับผมว่ามันเถื่อนเลยนะใครที่ไม่มี item นี้ก็จบครับ จบเลยครับทุกคนแถมแบบปล่อย skill ก็ทำให้ทีมเราตีแรงขึ้นอีก 50% ครับสถานะเผาสถานะอะไรแรงขึ้นหมดเลยนะครับผมเพราะว่ามันเป็น buff ที่เป็นแบบทำให้ฝั่งนู้นรับความเสียหายเพิ่มขึ้น 50% ดู ทำ damage ได้ 1,200 ครับทั้งที่ผมมีแค่ซาโบตัวเดียวผมยังไม่ได้อัพเน้นอะไรเยอะนะครับอาวุธเทพผมก็ไม่มีอะไรนะเซิร์ฟนี้นะครับผมก็เดี๋ยวมาเจอ step ยืนแท้งจังหวะที่1ครับดูปล่อย skill รอบแรกนั่นเอง ดูครับทุกคนผมจะปล่อยไป จิ้มไปครับสุ่มโดน4ตัวครับผมแล้วก็มี buff รอให้มันโดนตีเดี๋ยวดูนะเลื่อนลดต่ำกว่า 50% หน่อยยังครับยัง ยังครับยังโอ้โหจะถึงก็ไปถึงนี่ดูแช่ไปกี่ตัวแช่ไป4ตัวนะครับผมแม่อย่างเยอะ 75% เลยนะครับ เรียบร้อยปะเนี่ยแช่ไป4ตัวครับเกินไป ก็เป็นอีก1ตัวละคร support ที่น่าเล่นนะครับมี heal ด้วยลดพลังป้องกันทำให้เป็นหินแล้วก็ทีมแรงขึ้นนะครับเอาง่ายๆตอบโจทย์กับซาโบมากครับเล่นกับโดฟาก็ได้นะใครที่เน้นแบบทีมหลักเป็นโดฟาอยู่เพราะว่าเรลี่ปล่อย skill ไปโดนอย่างนี้โดฟาเราไปเกาตัวนั้นอ่ะก็แรงขึ้นอีก 50% นะครับทุกคนมันไม่ได้แบบเจาะจงว่าต้องเป็นตัว skill ตัวพิษหรือตัวอะไรนะครับมันจะทำให้อีกฝั่งนั้นรับ damage แรงขึ้น 50% นะครับก็ยกตัวอย่างง่ายๆครับทีมเราตัวไหนก็ตามอาจจะเผาล้านหนึ่งนะครับผมติด buff เรลี่ก็จะเป็นเผาล้านห้าตีแสนหนึ่งอย่างนี้ติด buff เรลี่ก็จะเป็นตี150,000นะครับผมทุกสถานะทุกอย่างเลยนะครับผมเพราะว่ามันเป็น buff รับความเสียหายแรงขึ้นนะครับผมแต่มันจะแค่แบบไม่สามารถทับซ้อนได้นะครับทุกคนทับซ้อนไม่ได้ผมก็ว่าดีมากเลยนะ 50% นี้ก็ไม่ใช่เล่นๆนะครับผมเพราะว่าด้วยของตัวมันมีแบบ ตอนที่จะตายนั้นนะลดครึ่งหนึ่งก็มีแบบโอกาสแช่แข็งด้วยโอกาสกลายเป็นหินผมเป็นอะไรกับแช่แข็งวะเนี่ยก็โอเคทุกคนดูอันนี้ผมกดข้ามเลยแล้วกันเพราะว่าเรลี่ตายไปแล้ว ดู damage ไหนดูซันชิไม่มีอะไรครับเรลี่ตัวเดียวแบบโอ้โหโคตรแบบแบกเลยครับผมแบกเรื่อง support นะเป็นตัวที่แบบน่าเล่นนะครับทุกคนแต่ว่าหลังๆก็จะลำบากเพราะว่าเขาแบบเซิร์ฟเวียดนามที่คนไม่เล่นเพราะว่าเขามี item กันหินกันเยอะนะครับผม item เขาเกิดมากแล้วกันแช่แข็งกันอะไรต่างๆอย่างนี้นะครับผมเลยไม่มีประโยชน์เขาเลยไปเล่นนิยมสายเผากันพวกหนวดขาวพวกซันจิที่เพิ่งเข้าอะไรอย่างนี้นะครับผมพวกตีแรงๆเลยแบบไตหยงมีฮอกเลยอย่างนี้หรือโดฟาสักหนึ่งตัวครับสายปล่อย skill อย่างนี้นะครับผมแต่ก็เรลี่ก็ยังน่าเล่นดูพ่นครับทุกคนหายหมดยกเว้นเอฟฟี่มีไอ้นี่ครับผมนี่ ตัวมันตายไปแล้วยังแช่แข็งไอ้ยังแบบทำให้กลายเป็นหินเอฟฟี่ไว้อยู่นะครับทุกคนโห สุดๆครับก็เป็นข้อมูลคร่าวๆประมาณนี้นะครับทุกคนส่วนข้อมูลเต็มรูปแบบครับผมจะพาทุกคนดูวันพฤหัสนะครับผมตัวของเรลี่เข้าเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่ามันจะน่าเล่นหรือว่า skill เหมือนเซิร์ฟเวียดนามหรือเปล่านะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับใครที่ดูแล้วชอบใจครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเรลี่ก็เป็นตัวสายพิเศษสีม่วงนะครับผมก็หาตัวละครยากนิดนึงนะครับแต่ว่าก็ไม่น่าจะเกินความพยายามของเรานะครับผมทุกคนก็น่าจะมีถังมีของดองกันไว้เยอะนะครับผมก็สุดท้ายก็ขอให้ทุกคนแบบโชคดีตามหาตัวละครซิลเวอร์เรลี่ให้ได้ขั้นต่ำสัก10 ดาวนะครับทุกคนคลิปหน้านั้นก็อย่าลืมมารับชมผมใหม่ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ